ท่านเป็นสมณะแบบขยันค่ะ
หากว่าเราไม่กระตือรือร้นหลวงพ่อก็จะบอกกล่าวและก็กล่าวตักเตือนเราค่ะ
เป็น หลวงพ่อที่สามารถทำให้เด็กไปทำงานกับหลวงพ่อได้ค่ะ
ไม่ได้มีคิดว่าจะต้องไปโอ๋เขาหรือมีขนมมาล่อ หรือ จะมีอะไรพิเศษให้เขาไม่ใช่หรอก เราก็บอกความจริงว่าเรามีงานจริงๆนะก็มาเป็นจิตอาสา ร่วมไม้ร่วมมือกัน
คนไหนเหงื่อโทรมกายทุกวัน คนนั้น ยอดมากประสบความสำเร็จในชีวิต ต้องให้เหงื่อโทรมกายนะ เพราะการเหงื่อโทรมกายนะมันขับสารพิษ เหยียบดินทุกวัน เพราะว่าดินมันมีพลังบวก เพราะเราอยู่กับพลังลบอยู่ เราอยู่กับไฟฟ้า อย่างบ้านนอกนี่นะ ถ้าหากว่าสิกขมาศกลัวนะคะ ไม่ผ่านมาถึงจุดนี้ได้เลย กลัวนี่ไม่ผ่านเลย ถ้ากลัวนะคะ คืนแรกก็เสร็จเขาแล้ว แล้วเสร็จแล้วต่อไปอะไร เราก็อยู่แค่นั้นแหละฮะ เขาก็มีดอกไม้ธูปเทียนมาขอเข้ามาผูกข้อมือ แล้วเราก็ทำไง เป็นย่าเป็นยายอยู่แถวนั้นต่อ